สวัสดีครับ วันนี้ผมเองก็จะมาสอนการลง Prototype 2นะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมจะกะจะลงเนี่ย แต่ผมเดี๋ยวจะให้ตัดคลิปไป ไม่เป็นไรเราพักสองก็ได้ครับผม เพราะว่าผมจะให้พี่ปองผมนะเขาโหลด 47 part ให้นะ ซึ่งเป็นอะไรที่ง่ายมากครับ ก่อนอื่นนะเราก็เข้าไปที่ Firefox หรือ Google Chrome นะฮะ นี่ครับเราจะใส่ด้านลิงก์นี้ไว้ให้ใส่ไปครับนะครับ มันจะมีประมาณ 47 part นะ แต่ผมขี้เกียจโหลดอ่ะเยอะไลท์ก็หาอีกอ่ะ เพราะว่าไดผมนะ ผมห้ามยุ่งกับไดสี่ครับพ่อผมบอกนะไดอีอ่ะยุ่งได้ แต่กลัวมันยังไงอ่ะ กลัวไดเต็มนะ ซึ่งเป็นอะไรที่ขี้มากนะถ้านั้นสำหรับคนที่อยากได้แบบนี้เนี่ย ก็เอาไปโหลดซะนะครับ แล้วก็เรามาหาอันอื่นต่อเลย ที่เป็นเกม Prototype Prototype 2นะครับผม เราไปที่ Media File Media File บิต Media File เราจะเป็นไม่ต้องเอาบิตนะ บิตช้านะครับ คนปล่อยมันจะปัญญาอ่อนนะเฮ้ยเมาส์เป็นอะไรเนี่ย อ๋อ อัดอยู่แน่เลย เราเมาส์เลยเป็นโอ้ยใช้เลยนะประมาณ2-3 พันนะเกียร์300 เมกะไบต์ฮัลโหล torrent อีกแล้วอะไรก็ torrent นะฮะใช่นี้ป่าวะ ไม่ใช่อะคือเราต้องหาเว็บที่ให้โหลดแบบสั้นๆได้ครับผมจะพยายามจะหาให้พวกคุณครับขี้เกียจนะผมพยายามหาให้ทุกคนนะสำหรับคนที่อยากtorrent นะ ก็ไปหาเอาเองสำหรับคนอยากโหลด torrent นะเพราะ torrent เนี่ยมันจะยังไงอะยากนะ เฮ้ยไงทางลงเกมไหลมาหาเลยอะนะเดี๋ยวไหนวะ MediaFire เชี่ยโหดเลยสัส CD key คืออะไร ดูใหม่ดิ นี่มันลบไฟล์แล้วนี่หว่าแล้ว เราค่อยๆหาไป ค่อยๆหาไปนะครับผม ถึงมึงจะเป็น GDK ก็กูไม่สนนะ Oh no. PC game reload the file PC the file ก็ Prototype 2แล้วผมจะทำ Prototype 2อัพ เฮ้ย มาได้ไงวะ ลูกยิงก็แหลมกูเลย จัมโบ้ไฟพัดล็อกพักล็อกเกอร์ คล้ายออนนี่ อันมี ตัวเกมบนล็อก ตัวเกมล็อกมากชาวล็อกเขาฟังบุกเลยมึงนะ เขาก็เกมลิสเตอร์ยูจะหาเยี่ยโอ้งะ สงสัยกูต้องไปดูของฝรั่งเลยวะเนี่ย เอ้ย ซึ่งเป็นอะไรที่ปักกูขี้มากเลยนะ อีนี่เว้ยเป็นผมจะรอไอ้ที่มันอัพอยู่เนี่ยไอ้เว็บนี้มันจะอัพอยู่นะ มันเมื่อไหร่มันจะอัพเสร็จวะ สงสัยหลายปีนะจึงจะอัพเสร็จนะ เชี่ยกูว่าแล้ว ยังอัพไม่เสร็จนะไปตายที่ไหนมึงก็ไปนะครับ โอ้ยอัพดีวะ กูทนไม่ไหวนะเว้ยกูชมเขาจะด่ากูอะ ถ้ารู้งี้กูต่อ part 2ไว้ที่ เขาไปโหลด17 part ให้อะ เฮ้ย คือลมเสียแล้วเว้ยสัตว์ เน่เนาะ สัตว์ ฟูเกม ทนไม่ไหวนะเว้ย สัตว์ ทนไม่ไหวแล้วมันต้องเจออะไรปรมาณูกูเหี้ย ดาวน์โหลดลิงก์ เล่นดีวะไอ้สัตว์ นี่มันก็แค่คีย์อะไม่ใช่อะต้องตัวเกม ตัวผมกำลังเอาเองอะ ว้าวกินเทค ก็ บริมูเวอร์ ให้เรียบร้อยอะกูทนไม่ไหวนะเว้ยสัส อะไรมึงก็ how to นั่นแหละกูต้องการตัวเกม มาให้กูซะเด้ เพราะงั้นกูจะของขึ้นปากหัวมึงแน่มึง
Hello and welcome back, guys, and today I'm just going to do a quick video on how to install and download Prototype 2. Hello and welcome back, guys, and today I'm just going to do a quick video on how to install and download Prototype 2. And this is going to be the proper Simon crack, I believe. This is going to be the version where you don't
อยากเล่นตอน จบไปเหี้ย
any of the quality of the cutscenes
ให้กูโหลดซะดีสัตว์ไปกัน
are
พ่อมึงตายอะ
because I've downloaded a
ว้าว มานะ
Arkham City game before and the cutscenes were,
เปิดอันนี้ไปนะ ครับ
the quality of the cutscenes was just terrible,
แล้ว
completely terrible.
ไอ้47 part เนี่ยผมจะให้
And there was problems with the game that I downloaded
ที่ผมสอนทีหลังนะ
Proper Simon Crack. Of course, it's twice as much as the file size goes, but it's way better and the game looks better.
นะกด ตัวนี้เลยครับดาวน์โหลด torrent ครับผม
So this is the download link. I'm going to leave it in the description.
ตัวไทยนะ
This is for the full game, as you can see, Proper Simons.
ถ้าเราผมจะใส่ตรงนี้ให้เลยนะ สำหรับคนที่โหลด torrent นะครับผม ใส่นี้ให้นะขอ copy ก่อนนะ คัดลอกเนี่ยผม นะผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคนที่ทัดเดี๋ยวต่อ part 2นะพี่ผมนะแต่ไม่รู้ว่าจะพูดได้ไหมขนาดแค่ผม cast เกมเสียงไม่ออกนะแต่ก็ทำเขียนไปอย่างนั้นนะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะเดี๋ยวต่อ part 2เพื่อเป็นการดาวน์โหลด แบบมัน190เมกะไบต์อ่ะ พี่ผมเอาโหลดไม่ได้ก็เสร็จแล้วนะ เพราะคนเขาจะจบแค่นี้นะครับเดี๋ยวเวลามันลง YouTube มันจะอะไรวะนานนะฮะ ผมไม่รับจบมาผมครับบ๊ายบาย let's go guys.